ความคิดที่แตกต่างจะพาให้เราได้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง ช่วงค่ำวันนั้นก็มีค้างคาวอยู่สามตัว ค้างคาวนั้นก็ได้คุยกันว่าถ้าใครนำเลือดติดตัวมาด้วยก็จะให้ตัวนั้นเป็นผู้ชนะ ว่าแล้วทั้งสามตัวนั้นก็ได้ตกลงกัน แล้วค้างคาว ค้างคาวตัวแรกนั้นก็ได้บินออกไป ผ่านไปสักพัก ก็ได้บินกลับมาแต่ว่าไม่มีเลือดติดตัวมาด้วย แล้วค้างคาว ตัวที่สองนั้นก็ได้บิน ออกไป ผ่านไปสองสามวันนั้นค้างคาว ตัวที่สองก็ได้บินกลับมาแต่ว่าไม่มีเลือดติดตัวมาด้วย แล้วค้างคาว ตัวที่สามก็ได้บินออกไป แต่มันใช้หัวของมัน ไปชนกับกำแพง แล้ว มัน นั้นก็ได้บินกลับมา แล้วพูดว่า เห็นไหมว่า ว่ามันนั้นไม่ยากเลย ฉันได้เลือดติดหัว มาแล้ว แล้วค้างคาว ค้างคาว ตัวแรกนั้นก็พูดว่า ถ้าทำแบบนี้ใครๆ ใครๆนั้น ก็ทำได้ แล้วค้างคาวตัวที่สองก็พูดว่า ถ้าทำ ถ้าทำแบบนี้นะ ไม่แฟร์เลย แล้วค้างคาว ตัวที่สามก็พูดว่า ถ้าพวกเจ้ารู้แบบนี้ทำไมพวกเจ้า ถึงไม่พากันทำ เพราะฉะนั้นข้าคือผู้ชนะ นะคะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความคิดและ ความคิดและการกระทำ จะนำพาให้ผลลัพธ์ที่แตกต่าง คนทั่วไปอาจจะไม่ยอมรับ และนี่คือคนที่สำเร็จเพียงแค่หนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่คนส่วนใหญ่ไม่ยอมรับ ส่วนคนที่ล้มเหลวชอบวิจารณ์คนอื่น เพื่อปกป้อง เพื่อปกป้องตัวเองเพื่อให้รู้สึกว่า เพื่อให้รู้สึกว่า ตัวเองนั้นปลอดภัย จากสิ่งที่ตัวเองทำไม่ได้และหาข้ออ้างที่จะปิดบังความล้มเหลวของตัวเองด้วยการวิจารณ์คนอื่นให้ต่ำลง คนที่ประสบความสำเร็จ นั้นจะจะไม่พูดให้คนอื่นเสียความรู้สึก วันนี้พี่แคทก็ต้องขอตัว ขอตัวลาไปก่อนแล้วแหละค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ จากพี่แคทค่ะ สวัสดีค่ะ ดุยดุยค่ะ ดุย สวัสดีค่ะ ดุย